ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กรมราชทัณฑ์เปิดยอดผู้ติดเชื้อจากการคัดกรองเชิงรุกในเรือนจำและทัณฑสถานพื้นที่เสี่ยง หนักสุดคือเรือนจำกลางเชียงใหม่ มีผู้ติดเชื้อ สามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คน จากจำนวนผู้ต้องขังทั้งหมด หกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า คน เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมราชทัณฑ์เปิดเผยยอดผู้ติดเชื้อโควิดจากการตรวจคัดกรองเชิงรุกในเรือนจำและทัณฑสถานพื้นที่เสี่ยง เฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ ราย ในเรือนจำพิเศษธนบุรี ข้อมูลณวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบห้า นาฬิกา โดยทั้งหมดที่ตรวจพบเป็นผู้ต้องขังที่ติดเชื้อกลุ่มสีเขียว คือไม่มีอาการหรือมีอาการเพียงเล็กน้อย และได้ดำเนินการรักษาการให้ยา ฟาวิพิลาเวียเพื่อต้านไวรัสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมเร่งดำเนินการตรวจเชื้อซ้ำในกลุ่มที่ยังตรวจไม่พบเชื้อเพื่อยืนยันผลด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ เพื่อแยกกลุ่มเป้าหมายที่ติดเชื้อและไม่ติดเชื้อออกห่างจากกันอย่างทันท่วงที ซึ่งคาดว่าจะดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ภายใต้การดำเนินการของศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กรมราชทัณฑ์ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อรับมือแก้ไขและจัดการสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคติดไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะการเร่งประสานงานโรงพยาบาลแม่ข่าย การเตรียมความพร้อมจัดตั้งโรงพยาบาลสนามและสำรองยาที่ใช้ให้เพียงพอ พร้อมกับการดำเนินการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดในด้านอื่นๆ เพื่อป้องกันเชื้อ ทั้งจากเจ้าหน้าที่ในเรือนจำและการติดเชื้อจากผู้ต้องขังใหม่ รวมถึงเป้าหมายสำคัญคือการเร่งจัดหาวัคซีนแก่เจ้าหน้าที่และผู้ต้องขัง โดยขณะนี้เริ่มฉีดวัคซีนแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในเรือนจำส่วนใหญ่แล้ว สำหรับผู้ต้องขังจะเริ่มต้นในกลุ่มผู้สูงอายุ หรือมีโรคประจำตัวจนครบควบคุมผู้ต้องขังทุกรายในที่สุด และจากมาตรการการตรวจคัดกรองเชิงรุกในเรือนจำและทัณฑสถานในพื้นที่เสี่ยงพบว่าช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ต้องขังติดเชื้อไวรัสโควิดทั้งหมด เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม คน จาก แปด เรือนจำ เรือนจำเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อ สามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ราย จากจำนวนผู้ต้องขังทั้งหมด หกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ราย เรือนจำพิเศษกรุงเทพติดเชื้อ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ราย จากผู้ต้องขัง สามพันยี่สิบสาม ราย ทัณฑสถานหญิงกลางติดเชื้อ หนึ่งพันสามสิบเก้า ราย จาก สี่พันสี่ร้อยแปดสิบแปด ราย เรือนจำคลองเปรมติดเชื้อ หนึ่งพันสิบหก ราย จาก แปดพันแปดสิบแปด ราย เรือนจำพิเศษธนบุรีติดเชื้อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ราย จาก สี่พันสิบห้า ราย เรือนจำฉะเชิงเทรา สี่สิบสาม ราย จาก สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง สิบสอง ราย จาก ห้า ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ราย เรือนจำนนทบุรี ห้าสิบเก้า รายจาก สองพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ราย รวมผู้ติดเชื้อทั้งหมด เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ราย ทั้งนี้ในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบ นาที ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญรับฟังการแถลงข่าวในประเด็นของผลการดำเนินงาน โรงพยาบาลสนามเรือนจำกลางเชียงใหม่ อำเภอแม่แตง โดยมีผู้ร่วมแถลงข่าวประกอบไปด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ รองแม่ทัพภาคที่สาม รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ รอง เจ้ากรมแพทย์ทหาร และผู้อำนวยการเรือนจำกลางเชียงใหม่